นี่นะ
เนี่ยถูกต้องแล้วลายแบงค์อะไร
บรรยากาศอบอุ่นมากๆทุกกล้องตอนนี้อยู่ที่พี่หลิงและน้องออมครับกับปีที่2ของสมูทอี ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ทั้งสองคนควรได้รับนะฮะ ทุกคนครับหยิบแก้วของตัวเองขึ้นมาครับ เชิญพี่หลิงและน้องออมด้วยนะครับทางนี้ได้เลยฮะ ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน ทุกคนครับหยิบแก้วขึ้นมาครับหยิบแก้วขึ้นมาฮะ หยิบแก้วขึ้นมานะครับ และนี่คือปีที่2ของพี่หลิงและน้องออมกับสมูทอีครับ1 2 3เชียร์ ใช่ ย่อใช่ย่อใช่ย่อ ปรบมือครับปรบมือ เรียกกันว่าอยู่กัน2 ปีติดกันเลยนะฮะต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ทุกคนได้อยู่ร่วมกันแบบนี้ฮะและแน่นอนที่สุดเลยนะครับต้องขอบคุณคุณจูนและคุณธนชัยด้วยนะครับผู้บริหารของเราปรบมือให้กับคุณจูนและคุณ